นายเก่ง
โอ้ยโถ่เอ้ยจะตามถึงไหน เอ้าผู้กอง เจอกันอีกแล้วผมไปกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว จะรีบไปไหน
ควายผมหายผมจะรีบไปตามควายมีอะไรอีกหรือเปล่า
ตลกนักนะเราอ่ะ ฉันกำลังตามจับคนร้ายอยู่เธอเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำผ่านตรงนี้ไหม
เอ๊ะผู้หญิงใส่ชุดดำ ไม่เห็นนะ ยังไงก็ขอให้ผู้กองโชคดีตามจับคนร้ายให้เจอนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอีกอะ
ในเป้มีอะไร
ของใช้ส่วนตัว
ฉันขอดูหน่อย
ของใช้ส่วนตัวของผมผู้กองจะดูไปทำไม
ส่งเป้มาเดี๋ยวนี้
ไม่ให้
จะส่งมาดีหรือให้ฉันกระชากนี่เอามานี่
เฮ้ยนี่ผู้กองนี่
ฉันขอดูดีกว่า
ทำอย่างนี้นี่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ
นี่ นายเก่งให้ความร่วมมือหน่อยนายเก่งปล่อยไหมนายเก่งนี่
นี่ไป
ไอ้แกง
อะไร
ไอ้แกงฮะ
ปล่อยมาปล่อย
เดี๋ยวนี้เองปีกกล้าขาแข็งเลยใช่ไหมโดนว่านิดว่าหน่อยทำเป็นหนีออกจากบ้านน่ะไปกลับบ้านเลยไม่งั้นข้าจะเขียนจดหมายฟ้องแม่เอง
นะครับคือ
อะไรอะคุณ คนยิ่งอารมณ์เสียอยู่ผมกำลังดุหลานผมอยู่ไม่เห็นหรือไงฮะ
นี่คุณเพิ่มอ่ะผมเอง
คือผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่อยู่
เฮ้ยเอาไว้วันหลังเอาไว้วันหลังวันนี้ผมกับหลานมีเรื่องต้องคุยกัน ไปกลับบ้านไป
ครับ
นะ
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่